สวัสดีนักเรียนนะครับมาเจอกันในคาบพลศึกษานะก็วันนี้เราจะมาขึ้นทักษะการตีลูกพร้อมนะ การตีลูกพร้อมถือเป็นวิธีการตีลูกยันอีกลักษณะหนึ่ง หมายถึงการเล่นลูกที่รวดเร็ว โดยการตีลูกก่อนที่จะถึงจังหวะที่ควรตี การตีลูกพร้อมต้องยืนให้ชิดโต๊ะ การตีลูกพร้อมเป็นการโต้กลับอย่างรวดเร็วจึงเป็นโอกาสที่จะได้เปรียบหรือเปิดเกมรุกได้อย่างต่อเนื่องจากคู่แข่งอาจ เสียจังหวะในการรับ เพราะคิดว่าเราจะตีลูกตามจังหวะปกติ การตีลูกพร้อมมีววิธีปฏิบัติดังนี้นะ มาดูการตีลูกพร้อมหน้ามือนะ หนึ่ง เหวี่ยงไม้ไป ข้างหลังทางขวา มือนะ พร้อมบิดลำตัวไปทางขวาสอง เมื่อลูกกระดอนขึ้นจากโต๊ะให้รีบตีลูกให้เร็วกว่าปกติ คือไม่ต้องรอให้ลูกลอยสูงขึ้นจนถึงจุดสูงสุด ขณะที่หน้าไม้ปะทะลูกให้คว่ำหน้าไม้เล็กน้อย สาม เมื่อไม้กระทบลูกแล้วให้เหวี่ยงไม้ไปตามลูก บิดไหล่และลำตัวตามไปด้วย ต่อไปการตีลูกพร้อมหลังมือนะมาดูหนึ่ง เหวี่ยงไม้ไปทางข้างหลังทางซ้ายมือพร้อมบิดลำตัวไปทางซ้าย สอง เมื่อลูกกระดอนขึ้นจากโต๊ะให้รีบตีลูกให้เร็วกว่าปกติ คือไม่ต้องรอให้ลูกลอยสูงขึ้นจนถึงจุดสูงสุด ขณะที่หน้าไม้ปะทะลูกให้คว่ำหน้าไม้เล็กน้อย ต่อไปสามเมื่อไม้กระทบลูกแล้วให้เหวี่ยงไม้ไปตามลูก บิดไหล่และลำตัวตามไปด้วยนะ อันนี้คือการตีลูกพร้อมหน้ามือและก็การตีลูกพร้อมหลังมือนะครับ ต่อไปมาดูทักษะการตบลูก การตบลูกเป็นวิธีตีลูกในขณะเป็นฝ่ายรุก โดยการตีลูกให้ข้ามตาข่ายไปลงในแดนฝ่ายตรงข้าม อย่างรวดเร็วและรุนแรง ลูกต้องลอยสูงพอสมควรจึงจะตบได้ การตบลูกมีวิธีปฏิบัติดังนี้นะ มาดูการตบลูกหน้ามือก่อนนะการตบลูกหน้ามือนะหนึ่ง ยืนอยู่หลังโต๊ะเหวี่ยงไม้ไปทางขวามากๆให้สูงกว่าระดับ เอวเล็กน้อย เคลื่อนเท้าขวาไป ข้างหลังเล็กน้อย ถ่ายน้ำหนัก ตัวมาที่เท้าขวา เอียงไหล่ซ้ายเข้าหาตาข่าย สอง เหวี่ยงไม้มาข้างหน้า สาม ตีลูก อย่างแรงให้ไม้คว่ำไป ข้างหน้าเล็กน้อย และกระทบตรงส่วนบนของลูก โดยใช้แรงจากแรงเหวี่ยงของข้อมือแขน แรงส่งจากเอว และการถ่ายน้ำหนักตัวมาข้างหน้า สี่ เหวี่ยงไม้เฉียงไปทางซ้าย ถ่ายน้ำหนักตัวไปทางเท้าซ้าย บิดลำตัวตามแรงเหวี่ยงของไม้นะ อ่าต่อไปการตบลูกหลังมือนะหนึ่ง ยืนอยู่หลังโต๊ะเหวี่ยงไม้ไปทางซ้ายมากๆให้สูงกว่าระดับเอวเล็กน้อย เคลื่อนเท้าซ้ายไปข้างหลังเล็กน้อย ถ่ายน้ำหนักตัวมาที่เท้าซ้าย เอียงไหล่ขวาเข้าหาตาข่าย สองเหวี่ยงไม้มาข้างหน้า สาม ตีลูกอย่างแรงให้ไม้คว่ำไปข้างหน้าเล็กน้อย และกระทบตรงส่วนบนของลูกโดยใช้แรงจากการเหวี่ยงของข้อมือ แขนแรงส่งจากเอว และการถ่ายน้ำหนักตัวมาข้างหน้า สี่ เหวี่ยงไม้เฉียงไปทางขวา ถ่ายน้ำหนักตัว ไปที่เท้าขวา บิดลำตัวตามแรงเหวี่ยงของไม้ ก็สำหรับในคาบของพละศึกษาในคาบนี้นะเราได้เรียนไปสองทักษะนะครับก็คือทักษะที่หนึ่งก็คือการตีลูกพร้อมการตีลูกพร้อมนี่จะมีการตีลูกพร้อมหน้ามือและก็ตีลูกพร้อมหลังมือนะ และก็อีกทักษะหนึ่งก็คือในเรื่องของการตบลูกนะการตบลูกก็เหมือนกันนะครับมันจะมีก็การตบลูกหน้ามือการตบลูกหลังมือนะ ทีนี้ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยไปศึกษาเพิ่มเติมและก็ฝึกปฏิบัติตามไปด้วยนะถ้านักเรียนฝึกปฏิบัติตามนักเรียนจะได้เกิดทักษะที่สามารถปฏิบัติได้ถูกต้องนะครับ ก็ในเมื่อเราเรียนออนไลน์หรือเรียนคลิปออนไลน์แบบนี้นะนักเรียนก็ศึกษาในเรื่องของทฤษฎี แต่นักเรียนสามารถฝึกปฏิบัติเองไปได้นะ แล้วก็เราจะเรียนทักษะไปก่อนนะ แล้ว หลังจากทักษะที่เราจะได้เรียนไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะได้เรียนในเรื่องของแบบฝึกนะ ฝึกว่าจะมีแบบฝึกอะไรบ้างแต่ว่าตอนนี้ในเรื่องของทักษะเนี่ยนักเรียน จำและฝึกปฏิบัตินะฝึกปฏิบัติตามให้ได้ ก็สำหรับในคาบนี้นะ ไว้แค่นี้นะ อย่าลืมไปฝึกปฏิบัติหรือศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ก็สำหรับในคาบนี้ ไว้แค่นี้เจอกันในคาบต่อไปนะ ในทักษะต่อไปนะ สวัสดีครับ